แบบปันพิษอะไรกันเนี่ย โห detail สวยงามอลามจริงๆ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมไม่ได้จัดใน map นี้แล้วผมก็มาเล่น map นี้นานแล้วผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานแล้วด้วยนะครับวันนี้ผมชอบเซนเซนะ ก็เปิดตัวมาก็พูดกันไวๆนะฮะ ก็ผมขอโทษนะผมลืมนะฮะผมลืมคนที่นี่นะฮะ ผมก็แบบมาดูรอบนึงแล้วใช่ไหมผมก็แบบ เดี๋ยวผมค่อยทำแล้วกันนะแล้วผมก็รอนานเลยนะขอโทษด้วยนะอันนี้ผมก็ มาทำแล้วนะ ผมมารีวิว map นี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องเขาด้วยเขามีช่องอยู่นั่นจะ ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมบอกนะครับ อันนี้แหละที่เนาะ บล็อกผลปีศาจอย่างนั้นเหรอ ทำอะไรได้ พุ่งอันนี้คือพุ่งนะ ก็น่าจะทำมาจาก Blox Fruits นะอันนี้ผลอะไร ผลหลุมดำก็หลุมดำนะฮะ อัปเดตนะ อันนี้อะไรดูซิ ผลที่มีตอนนี้ มีผลน่าจะเป็นหลายผลเลยนะที่ผม นะผลอะไรเนี่ย ไม่รู้นะอันนี้จะเป็นโอเปผลไฟผล พลักผลแสงนะนี้อันนี้ผลอะไรวะ ในผลยางผลฟินิกซ์ อันนี้ผล สั่นสะเทือนมั้ง ผลอะไรไม่รู้นะ นะครับ อ๋อเป็นการหิวเนาะ ในตอนนี้อันนี้อะไร ได้เจอเราทำสังเกต อันนี้ หน้าต่างของ อ๋ออย่างนี้เนี่ยเอง อันนี้อะไร ผลใหม่ ผลนี้ผลใหม่เหรอเนี่ย ว่าผมเชียร์ทำแบบนี้ต่อไปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมทำ map Roblox ที่เขาสร้างมาแหละด้วยนะฮะ ก็เข้าก็ดูเขาเยอะๆนะถึงคลิปผมจะมีคนดูไม่เยอะก็จริงนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะ ผมเพื่อคลิปนี้นะผมจะทำคลิปนี้นะ ผมจะไปดูก่อนเลยนะครับ ชึบ อันนี้คือตาลุงแก่ๆโอ้โทษครับตัว ผมขอดูรอบๆอะไรกันก่อน นี่ก่อนนะคะอ๋ออย่างนี้นี่ แบบนี้ผมทิ้งไอดีไว้ด้านล่างนะ ใช่ อ๋อนี่ที่รับ quest ใช่ไหม อ่ะรับ quest อ่ะ ด้านไหนอ่ะ ไหนเอ่ยไม่มี monster เหรอ รู้สึกว่าจะกว้างสักด้วย โอ้ my god นะครับเดี๋ยวเราขอหาผลที่มันดีๆกัน อ่ะ อันนี้คืออะไร นี่ไงผลทั้งหมด ค่อย อันนี้ทีหลังละกันนะครับ มาทุกผลเลย เดี๋ยว ผมจะรีวิวผลนี้ไม่ดีกว่าผมรีวิวผลนี้ก่อน ผลอะไรวะเนี่ย อะไรวะ ผล บิ๊กมันอ๋อผลบิ๊กมัม มาเลยเนี่ยเรา skip ไปแล้วนะฮะ อะไรเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โหมันการ์ตูนเลยสัตว์ <laughs> เอาโหขนาดนั้น ก็ไม่ค่อยเหมือนในการ์ตูน มาหาเรื่องเขาอีกเหรอ อันนี้อะไร skill แล้วโอ้ตัวอะไรนี่ ก้อนเมฆนี่ โอ้ก้อนเมฆโอ้ my god โอ้ คนชาโจรตัง นี่แหละ ก็ผลนี้ผม เดี๋ยวเราไปดูผลหนึ่งนะผลยางวะเนี่ยผลนี้ ผลยางจริงด้วยนะฮะ ไอเทมไม่เพียงพออย่างนั้นเหรอ แล้วก็เอาดูดิ เอาไกลๆแหละ ไอเทมที่ใช้ในการเปิดไม่เพียงพอ ทำไมมันไม่เพียงพอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันต้องออกกดออกเกมเข้าใหม่ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรนะ นะโอเค ปุ๊บอันนี้คือผลยางยืดใช่ไหม เปียงปัง ปืนกลยางยืด ยา ปุ่ม ไอ้จอร์จแถวไล่ จะมาล้างแค้นแก ตายสักเถอะไอ้จอร์จแถวไล่อ่ะ ก็ไม่เพียงพออย่างนี้หมัดยางยืด หมัดยางยืดเปี้ยงเปี้ยงโอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ บอลลูนยางยืด ไม่ได้หาเลยเลย ฮะ เพลงอะไรดี แป๊บหนึ่ง โอเคนะรู้สึกว่ายางยืดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะ ก็จะให้ดีนะคะก็ผมก็ ขอให้ map นี้ทำต่อไปนะแล้วผมรู้สึกว่าเขาจะมาทำ map อื่นแล้วนะคะ ก็น่าจะเสียได้นะครับ ถ้าเขามีเวลาว่างเนี่ยเขาทำ map Roblox เสร็จแล้วนะ ก็มาทำ map นี้มั่งนะผมเชียร์อยู่นะเป็น map ที่ดีอยู่นะ เพราะว่าดูดีไซน์ผลเนี่ย สวยงาม นะ ผมก็อยากให้ map นี้ทำต่อไปนะอย่าลืมทำเกียร์สี่ให้ผมด้วยนะโอเคไหมฮะ ผมอยากเห็นเกียร์สี่นั่นเอง โอเค โอเคเข้ามาใหม่ ผมจะมารีวิวผลโอเปหรือผลอะไรดีนะฮะ ผลแสงมากกว่าเอ้ยผลแสง อีดาบแสงคิซารุ เปี้ยง นี่อะไร ปืนผลแสงเอาปืนผลแสงเปรี้ยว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  ฉันคือพลเอกคิดล่ะอ๋อ บินเหรอบินเหรอ บินยังไง บินบิน อ้าจมน้ำ โอ้ยบินช้า ว่ายน้ำช้า แต่กูก็ไม่ตาย ไปเลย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 อันนี้อะไรวะเนี่ย ไม่มี monster ให้ผมตีเลยเหรอ บนแสงตอนบินแสงรู้สึกว่าจะบินได้นานด้วยนะคะนี่ detail ดีนะนี่ ไปหนึ่ง โอเคนะก็เมื่อกี้เหมือนกับจะ spoil นิดหน่อยนะว่าผมมีทีมงานนะ <laughs> ก็มันไม่เชิงทีมงานหรอกเป็นเพื่อนผมนี่แหละนะฮะ ก็ผมอาจจะเรียกใช้เขาบ่อยหน่อยนะผมจะให้ พอผมไปโรงเรียนผมจะให้เขาวันละ20 บาทพอนะฮะ โอเคนะก็ ถ้าเขาดูคลิปนี้แล้วก็ ให้20 บาทก็ได้ไหม โอเคนะฮะ นี่โอเคผลโอเปใช่ไหม ผลผ่าตัด เปิดลุม เดี๋ยวลุม อันนี้อะไร ผ่าตัดหัวใจเจะ ผ่าตัดหัวใจวะเชื่อ เฮ้ย เมื่อกี้กูใช้อะไร วาร์ปเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบักจากผลแสงวะเนี่ย โอ้โห ถึงว่าเขาจะเอามารวมกันนะผลแสงด้วยนะโอ้โห ไปเราไปดูผลต่อไปเลย เนี่ยผลมนุษย์เนี่ยน่าจะเป็นผลพระนะ โอ้ผลพระจริงด้วย ช่า โอ้ ผมไม่รู้ผมกินทำไมเนี่ยมันไม่ได้เรื่องอะไรเลย ก็ในแนว Blox Fruits มั้งนะ <laughs> Blox Fruits ก็ไปในเกม Roblox เหมือนกันนะครับ ก็ ก็ไปต่อเลย ลืมอัดคลิปไปผมอ่ะรีวิวผลไฟแล้วผมก็ต้องมารีวิวใหม่นะนี่ก็เป็นการยิงไฟนะฮะ ตัวนี้มันก็จะเป็นอันนี้ผมยังไม่รู้นะเดือโอ้ เฮ้ยมันการเหมือนกับลูกบอลใหญ่ๆเปี้ยว ทำไมมันสั้นจัง <laughs> ผมก็อยากให้ผลพละมันเป็นผลที่ มีเยอะหน่อยนะไอผลพละไอผล โอ้อะไรวะเนี่ย มันจะโอ้ยโอ้ ผมก็อยากให้เป็นผลพระเนี่ยให้มันมี skill เยอะกว่านี้นะฮะ เอามัน skill น้อยเกินไปอันนี้ผลอะไร ผลแป้ง น่าจะเป็นผลในนี่นะ แต่ก็วันนี้ผมรีวิวผลแค่นี้แหละนะฮะ ก็เดี๋ยว ID map ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปสนับสนุนช่องพี่เขาแล้วนะครับ ให้เรากดเข้ามาแล้วกดเข้าไปที่ YouTube นะครับ นี่นะฮะ พิมพ์ช่องค้นหาช่องผมก็ได้แล้วก็เลื่อนลงมาแล้วกดตรงรูปหน้าเขานะ นี่เลยนะ คนนี้เลย รู้สึกว่าเขาจะตั้งใจทำมากเลยนะฮะ นี่เขาก็ทำกิจกรรม RB Battle ด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าตอนไหนที่เขามา รีวิวผมมาทำแมป นะฮะ ก็ประมาณนี้แหละนะ ช่องเขานะผมก็ติดตามแล้วนะ ขอให้เขามีแรงกำลังใจในการสู้ต่อไปนะคะ ก็ ทำคลิปเยอะๆด้วยนะครับผมว่ามันลงคลิปน้อยเกินไปนะฮะ เนาะครับ แล้วผมขอถามพี่เขาหน่อยนะครับว่า
อ้าวสวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่50 sub ด้วยนะครับจริงๆมัน
แมปจะลงวันไหนล่ะครับ
เลยมา1 sub แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะ
ผมรอเล่นอยู่
ก็ ย้อนหลังได้อยู่มั้ง
<laughs>
ก็วันนี้ผมจะมา เปิดรับ Q&A 50 sub Q&A ก็ โอเคนะครับ ก็ใครอยากจะถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ ก็ นี่
เนี่ย Q&A นะโอเค
ก็อยากจะถาม <laughs> ก็
อันนี้ก็เป็น
จัดใหม่เพราะว่าแมปมันไม่ค่อยเป็นสัดส่วนนะครับ
แมปของเขานะ
ตอนแรกก็โอเคอยู่ท่านผู้ชมดูนี่มันมีที่ว่างนะ
หรือว่าเขาลงแมปแล้วหรือเปล่าผมไม่เห็นเองนะฮะ
ให้สังเกต มีที่ว่าง หมูปิ้งมันไม่ค่อยจะอยู่เป็นที่เป็นทางสักเท่าไหร่ด้วย ระบบ save ก็ไม่ค่อยดีนะ ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นที่ มันเป็นที่ที่ผมเอามาใส่ใน map ใหม่แล้วก็ทำเสร็จละ แต่ แบบเนี้ยผมจะไม่ทำแล้วนะ ผมไม่ได้หมายความว่าผมจะแบบ
ฮะ
ไม่ทำแบบนี้ผมหมายถึงผมจะหยุดเลิกการทำ map เก่าแล้วก็ไปทำ map ใหม่ ซึ่ง map ใหม่ก็ทำไปเรียบร้อยแล้วแต่ทำไปนิดนึง
อะไร
ก็ระบบ
ผมเพิ่งมาดูแบบนี้นะฮะ
และ มันมีระบบเปิด เสาไฟฟ้า
ก็เอาไปดูกันเองก็เอาไปดูกันเองนะชื่อช่องนี้นะเมื่อกี้ผมจะตัดตอนทำไมวะ
นะ electric block ให้เปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ไปซ่อมได้ มันไม่เคยจริงๆนะท่านผู้ชม
จะต้องตัดต่อแล้วนะ มีคลิปหนึ่งที่ผมอยากจะ
อ่ะ สิ่งอีกอย่างหนึ่งเลยที่ถูกลบออกไป
แนะนำเขานะที่เป็น
อย่างเดียวมั้งถ้าไม่ผิดจะเป็น
คนที่ผมชอบ ให้คุณพิมพ์เข้ามาแล้วก็พิมพ์ว่าแจก map Maze Runner นะครับ เดี๋ยวน้องคุณก็จะเจอช่องนี้นะครับคือช่องที่ทำ intro ให้ผม นะครับ ในตอนนี้พี่เขาก็ทำ map ต่อไปนะฮะ ดูกันพี่เขาทำอะไรบ้างเนาะ ในล่าสุดพี่เขาก็เล่น Roblox อยากเล่น Roblox สักที นะฮะ
อ้าว ทำไมวันนี้มาแปลก มาเล่น Roblox เหมือนกันแต่ว่า นี่ อ๋อ มากลับมา
คอมพี่เขาน่าจะกากมากเลยนะ
take 2วันนี้จะมาสอน เทคนิคลับในการ เดี๋ยวบอกก่อนวันนี้อยู่ใน map อะไร วันนี้อยู่ใน map ที่ชื่อว่า
map Build a Boat นะฮะเฟอ ร์ทิเชอร์
Build the Boat
คลิปล่าสุดพี่เขาก็สอนอะไรตามเข้าไปนะฮะ
ในชีวิตจริงนะ เดี๋ยวคราวหน้าผมมาสอน ถ้าใครสนใจ มา สอนจัดแสงก่อน
คืออะไร
วันนี้จะมา
แอดอ้อ
สอนแบบง่ายๆ
โอเคนะก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพราะรู้สึกว่าจะมีงานเต็มไปหมดเลยไปแล้ว